สักวันพ่อก็คงจะเป็นพวกไอพีซีนั่นฉันหวังว่าแสงแฟลชน่าจะทำไม่ทำให้เธอตกใจนะฉันคนที่จะเก็บไว้แต่ก่อนก่อนฉันต้องให้ได้เห็นก่อนพอรูกกดนี่แม็กซ์บอกเขาสิเฮ้เธอดูโซมนะเป็นไงโอเคไหมใช่ฉันฉันโอเคฉันแค่แบบใช่ฉันโอเคโอเคโอเคครูอี๋เอาบอกมหัศมาสิ บอกพ่อไปสิยกโปหรือล้วโปลงอะไรกันเนี่ยวิลเลียมอยู่ที่นี่แล้วโคลอยก็ยังเด็กนี่ฉันย้อนเวลากลับมาไกลขนาดไหนเลรอแพงกี้ของฉันฉันอายุ18ปปีแล้วตอนนี้ฉันติดกับอยู่ในเวอร์ชั่นอายุ13เป็นไปได้ยังไงกันอืม หนูช่วยเองเธอยังรู้ไหมว่ามีไข่กี่ฟองอืมีไข่กี่ฟองแล้วไข่กี่ฟองล่ะก็ไม่รู้สินะแน่นอนคุณคือแน่นอนว่าคุณพ่อก็คือนักทำอาหารที่ดีสุดอหนูจะบอกแม่โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมนันดอนนะครับผม ขออภัยที่ผมแบบว่าอาจจะแปลเร่งรีบไปหน่อยนะครับก็เลยพูดดีๆขาดๆนะครับก็สหรับพาร์ทนี้เราก็อยู่กันในพาร์ทที่9แล้วนะสัปดาห์ Life is Strange เฮ้ยทีรักเออพวกเราเรากำลังเตรียมอาหารเช้ากับคลุยอยู่อ่ะเชื่อวาเราเตรียมอาหารเช้ากับครูวอะไรนะโอ้ฉันไม่รู้เลยนะว่าคุณจะซื้อของ ฉันควรที่จะหยุดวิลเลียมอาอภัยด้วยนะฉันต้องรีบไปร้านค้าโอเคเฮ้ยเราต้องหยุดหรอใอ้กุญแจอยู่ไหนอะหากุญแจอย่างนั้นหรอหยุดวิลเลียมหยุดวิลเลียมอย่างนี้ผมก็ต้องย้อนเวลากลับไปอีกดีแล้วก็มาหากุญแจ ก่อนที่โทรศัพท์จะมาโอเคอันนี้เป็นของโคลอีคืออะไรอ่ะไหนดูหน่อยดิเฮ้ยอะไรกันเนี่ยจำภาพที่โคลอีวาดได้มันโคตรเจ๋งเลยหนูจะบอกแม่หนูจะบอกเธอโอเคเดี๋ยวนะกุญแจมันควรจะอยู่ที่ไหน กุญแจเอ้ยแผ่นซีดีตรงนี้แผ่นซีดีฉันก็คิดถึงนะเค้กกับป๊อปคอร์นคุกกี้ป๊อปคอร์นคือพ่อกำลังหากุญแจพ่อว่าจะหากุญแจอยู่ตอนเนี้ย อู๋ไปไม่ได้คือเราต้องหยุดวิลเลียมเหรอโอเคคือตอนนี้เหมือนแบบว่าเราต้องหยุดวิลเลียมครับตอนนี้คือต้องหยุดวิลเลียมอ่ะจะหยุดวิลเลียมยังไงโทษทีนะเด็กๆตอนนี้ฉันมีนัดเด้อต้องไปโอเค เฮ้ยอะไรเนี่ยโหนี่เป็นลูกแก้วหิมะที่เจ๋งโคตรไม่อะไรอ่ะเขียนอะไรเข้าไปได้อ่ะเฮ้ยวาดอะไรอ่ะวาดอะไรเข้าไปอาฮ่าอาฮ่าเซ่อนจุดจากฉันไม่ได้หรอกเฮ้ยเดี๋ยวเจอตรงไหนเจอตรงไหนเจอตรงไหนอ่ะ <c oughs> โอเคเดี๋ยวผมรีบไปบ้านก่อน,ว,นว,ว,วาดีึรอบหนึ่งว,ว,วาดีึรอบ

ตรงนี้ทำได้แล้วโอเคแล้วกลับไปวาดรูปทำเหมือนไม่มีอะไรทำเหมือนไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรเฮ้ยกญแจอยู่ไหนวะเนี่ยอีกหนึ่งดอลลาร์เฮ้ยเธอทำฉันย่ำแย่นะเฮ้ยตุ๊ยเป็น แม็กซ์ไม่าไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องนะที่จะมาแข่งกันเออ่หนูแค่เออคุณแน่ใจเหรอว่าจอยพร้อมแล้วรอก่อนก็ได้นะคือหนูขอโทษเดี๋ยวฉันจะกลับมาสักวันน่ะโอ้โหไมค์กอผมลืม จะบอกอคลุยแล้วก็มแม่เชอแม่เธอส,ญญสัญญาแล้วว่าโอเคอะไรอะทำช็อกโกเค,ค้กเธอไม่เคยจากฉันไปไหนโอ้โหไมค์ก็ไมค์ก็เราจะซ่อนอยังไงวันเนี้ยหาที่ซ่อนแป๊บเอาไปไว้ไหนดีไว้ในน้ำ <that. S 2> ไ,หนไหม ซ่อนไม่ได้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 มันยังได้ยินเสียงอยู่อ่าฮะโอเคซ่อนอออมาแล้วมาแล้วมีคนโทรหาแล้วเฮ้ยขอคาสีนอื้อฉันรู้นะว่าฉันเอากุญแจไว้ที่นี่ ทำไมเึงไม่มีพี่นี่ว่าฉัเกือบจะลืมเลยจดหมายเฮ้ยกุญแจอยู่ไหนเนี่ยแน่นอนเมื่อก่อนนี้ฉันคุณสามารถเอา,ารถบัสไปก็ได้นี่รถไปได้อยู่ใกล้กลกลนี่เองโอ้ลองคิดที่ดีแม็กซ์ใช่โคตรเจ๋งเลยมันมาทุกๆ1515นา,าทีแล้วก็มีพื้นที่มากมายสำหรับคุณแล้วก็จอย แล้วก็ช่วยโลกด้วยเอ้อฉันเลิศตื่นเต้นแล้วจริงๆฉันจะไปที่หยุดรถเมย์ไปหาจอยจอยกซ์เธอนี่นดูดแปลกมากเลยนะคลอี้ฉันรู้สึกเจ๋งมาก,ากพวกเราเจ๋งมากโอเคคือภาพก็จะเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนจากที่ว่า ไม่มีวิลเลียมกลายเป็นมีวิลเลียมโอเคยังไงโอเค,คโคลอยกับวิลเลียมเดวิดกับจอยก็จะถูกลบไปเรียบร้อยกลายเป็นวิลเลียมกับจอยแทนครับอ่ะจากเดวิดและคโคลอยเปลี่ยนเป็นวิลเลียมและคโคลอยอ่าฮะเหมือนคโคลอยจะได้ ของขวัญเป็นรถยนต์อย่าบอกนะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับโคลอยแทนอ,ะอ่ะอ้าวอยู่ที่โรงเรียนเฉยเลยหมายก็แนทแทนเวรินคนอยู่ครบเลยฮัลโหลเธอยังฟังอยู่ไหมแม็กซินอ๋อนี่คือเรา s <S เปลี่ยนเวลาเหรอแม克斯

เวรินเขาอยู่กับสเตลล่าเหรออ้าวเวลาเปลี่ยนเหรออ้าวโอ้ไม่ฉันว่าฉันบ้าไปแล้วแน่ๆเลยอ่ะนี่ฉันเปลี่ยนอะไรไปบ้างเนี่ยโคลยโคลอี่โอเคคือทั้งหมดมันจะเปลี่ยนคือพอวิลเลียมอยู่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยเหมือนเป็นคนละคนอ่ะ เดวิดกลายเป็นคนขับรถบัสโอ้โหคือสถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนครับทุกคนคือเปลี่ยนไปหมดเลยโอเคสาเหตุก็คือน่าจะเป็นเพราะว่าเออวิลเลียมยังอยู่นะครับเอ,อ่อคลอก็เลยแบบว่าเออเป็นยังเป็นคนที่แจ่มใสอยู่นะครับอืมแต่ผมงงไอ้ตรงตรงที่ว่าเราเห็นหน้าวิกตูเรียใช่ไหมแล้ววิกตูเรียเหมือนพูดถึงเรื่อง อะไรสักอย่างเนึ่งเหมือนชวนไปชวนไปทำอะไรสักอย่างไม่รู้อะเหมือนชวนนั่นแหละนะครับอืมชวนซูบุรีอะไรประมาณนั้นนะครับอืมใช่เหรอไม่น่าใช่นะก็ไม่แน่ใจนะว่าเราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับอืมกลายเป็นว่าเดวิดเป็นคนขับรถทัวเอคนขับรถ เมย์คนขับรถทัวร์นั่นแหละเออใช่เถอะคนขับรถบัสนั่นแหละนะครับโอเค okay. ยังไงโอเคมีเหมือนจะมีปาวานเสียชีวิตครับปาวานตายโอเคผมว่าน่าจะมาแล้วไอ,อ้พายุนั่นน่ะน่าจะมาแล้วอ้ตายสามตัวเลยเหรอปาวานตายสามตัวเลยครับ My God เราวิ่งไปหาใครเออว่ะเราไปหาโคลอี้นี่ไอเวรรถโคลอี้เป็นไงบ้างวันเนี้ย oh my god คือโคลอี้ได้รถเป็นของขวัญน,นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นกับโคลอี้หรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เราต้องมาดูกันก่อนนี่เรากำลังจะมาถึงละ คือผมเลือกช้อยไม่ได้อะทุกคนคือถ้าเผื่อว่าเลือกช้อยแบบว่าสามารถช่วยโคลอี้อะไรอย่างนี้ได้ก็ก็ดีนะก็น่าจะดีแต่ว่าทําไม่ได้ครับช่วยได้แต่วิลเลียมอืมเกมมันถูกออกแบบมาอย่างงี้โทษผมไม่ได้นะ Max ก a ์คอฟฟิว Taking a break after taking t a storm สักหน่อยไหมล่ะพักกินอาหารอะไรสักหน่อยไหม We thought we'd never see you again after you left for the big city ไม<ล> <No. S 1> ่ว่าเราจะไม่ได้เห็นเธออีกแล้วหลังจากทีเธอออกากเมือนไปไม่ได้ไม่มีทางทำัีงคลฉั่มีทางทำันไม <Chloe. S 2> ่ีาฉันไม่มาเนมฉันไ่าง่างะอางฉนม่ีทางทนีีนมีางทีคมนะ่ะอย่าบอกนะอ่ออไอมไม่นม่ิาเาเดิมก็ดีอยู่แี้ว่ันนี้ ผมคิดว่าโคลอ้จากเวลาเก่าๆที่อยู่กับเดวิดผมว่าดีกว่าแล้วนะครับอันนี้คือเราเปลี่ยนแบบว่าไม่ให้วิลเลียมเสียชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งเลยที่วิลเลียมอยู่นะครับแต่โคลอ้นะสิโคลอ้ Chloe ไม่ใช่เลยอะโคลอ้ Chloe ไม่ใช่แบบนี้โอ้ oh my god โอ้ my god โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ เกม e ลฟ์อ s สแตรนจ e อีพิโซดที่3นะครับผมก็เหลืออีก2องีพิโซดนะครับที่ยังจะต้องเล่นอยู่ก็คือ4กับ5้านั่นแหละนะครับแล้วก็จะจบแบบสมบูรณ์เลยนะครับนะก็จะกลายเป็นว่าเกมนี้ผมก็เล่นจบนะครับอืมนะครับผมหวังว่าผมจะไม่ทิ้งเกมนี้อีกนะครับโอเคนะผมหวังว่าจะเล่นจบนะอืมหวังไว้แค่นั้นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันนะครับผมนะในอีพิโซดต่อไปนะว่าโคลอีนับกับเรานะครับจะเป็นยังไงนะครับผมความสัมพันธ์อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันในอีพิโซดต่อไปแล้วกันนะผมก็สลับอีพิโซดนี้ก็ไม่ได้เมียนมากครับผมอีพิโซนนี้เราก็แค่แบบว่ามาเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเวลานะครับไม่ใช่เปลี่ยนเวลาดิคือ เปลี่ยนให้วิลเลียมอ่ะกลับมามีชีวิตอีกเหมือนเดิมนะครับก็ไม่แน่ใจว่าย้อนเวลามาไกลได้ยังไงนะผมคือย้อนเวลาจากที่ตัวเองอายุ18มาอายุ13นะครับอืมใช่ซึ่งแม็กซ์เคยบอกว่าเธอไม่สามารถย้อนเวลาไกลขนาดนั้นได้นะครับแต่เพียงเพราะว่าเธอมองเข้าไปในรูปภาพนะผมรูปภาพเก่าๆนะที่เหมือนเหมือนจอยจะเอามาให้ดูมัง้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเออเหมือนจอยจะเอามาให้ดู แล้วเราก็เหมือนจะเอามาด้วยแล้วก็มาดูมานั่งดูอืมและเหมือนเราก็แช่เข้าไปในรูปภาพนั้นหรือล่าอืมน่าจะประมาณนั้นนะครับแล้วคือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมากนะผมนะจากที่เราเคยเอ่อคบหากับเวรินกลายเป็นสเตลล่ากับเวริงงนซะงั้นนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามกันในอีพิโซดต่อไปแล้วกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะผม กับแม็กซ์โคลอีแล้วก็ตัวละครอื่นๆในเกมนี้เนี่ยผมจะเป็นยังไงเห็นไะผมนะแล้วความสัมพันธ์ของเคสกับเรายังเหมือนเดิมหรือเปล่ามีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าอันนี้ต้องมาติดตามกันในอีพิโซดต่อไปนีผมแต่ก่อนดื่น,นครับเราจะมาดูอันนี้กันก่อนเลยคุณได้วางเงินเอาไว52้52%คุณจูบ Chloe โคลอี78%็สโอ้ส่วนมากเลือกจูบโคลอีครับผมคุณได้ช่วยโคลอีเอาไว้ช่วยโคลอีเอาไว้นะรเรื่องที่แบบว่าทะเลาะกับพ่อ ทนะเลาะกับพ่อเลี้ยงแหละนะ David. ครับเดวิดคุณได้ช่วยหมาของแฟรงค์จากภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นเนี้ยเหรอแฟรงมีปืนของเดวิดอันนี้โคตรแย่เลย34% My God มก็แล้วส่วนมากคือโคลอีนะที่มีปืนของเดวิดอะปกตินะเออแต่ผมไม่รู้นะผมโอ้ผมน่าจะเอาจริงถ้ากเกิดว่าผมเลือกที่จะยิงแฟรงอะ่ะไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะเออไม่ก oh ็คือ โอ้หมายเน่าจะเลือกเลือกยิงแฟรงดีไหมคือไม่แน่ใจไงผมกลัวว่าอาจจะยิงนู่นยิงนี่มั่วสูอ่ะเออหรือไม่อาจจะยิงขาได้ไมั้งหรือจะยิงลงพื้นไม่แน่ใจนะครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้อันนี้ของอ e พิโซดสองอพิโซดสามอพิโซดหนึ่งโอเคอพิโซดสามก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะคผมก็เดี๋ยวสลับ อีพิโ od ที่3นะผมก็จบกันไปแล้วนะผมก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันในพาร์ตต่อไปแล้วกันเนื้อผมนะเราก็จะมาดูกันนะครับว่าอีพิโ od ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างแล้วนะผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวับบนนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ